สวัสดีครับ ช่องทนายพากินพาเที่ยวเด้อครับ พามาทดสอบระบบนะครับ รถแห่นะครับ ส.เจริญซาวด์นะครับ ในช่วงเวลากลางคืนเด้อครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนาดีครับ บ้านนาดี ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีเด้อ บ้านสร้างกินครับ มานั่งอันนี้กันก็เลยมาทดสอบเครื่องเสียงช่วงกลางคืนนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 เด้อครับ ช่วงกลางเว็นก็เปิดให้เบิ่งแล้วครับ ก็เลยมาเบิ่งระบบเครื่องเสียงกลางคืนนะครับ ช่วงภาคกลางคืนนะครับ ของ ส.เจริญซาวด์ครับ รถแห่ก็อยู่บ้านโอดนะครับ ตำบลท่าเมืองคือกันครับ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลนะครับผม แล้วก็พามาชมบรรยากาศนำครับ วันนี้มาเยี่ยมญาตินะครับ เยี่ยมน้องเยี่ยมนุ่งครับ อยู่บ้านนาดี เอารถแห่มานำก็เลย ตอนกลางเว็นเนาะ ก็พาไปทดสอบอยู่เขื่อนลำเซบกครับ อยู่บ้านโอดครับ พอดีก็มากกว่ากลางคืนก็เลยมาเปิดทดลองเครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียง ส.เจริญซาวด์ครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมีนักร้องเด้อครับ ร้องสดบ่มีเด้อ บ่ได้เตรียมระบบร้องสดมาครับ ก็เปิดเป็นเพลงก่อนเนาะ เป็นเพลงเป็นลำ ให้ฟังเครื่องเสียงครับ นอกจาก เอ้า ระบบไฟก็อาจจะบ่เต็มที่ปานใดเด้อครับ กำลังปรับปรุงอยู่เด้อครับเด้อ เซฟมือสมังครับ บ่ใส่เสื้อ เพลงอาจสิเก่าแน่เด้อครับ เพราะว่าทนายกะยุคเดียวกันน่ะนะครับ แต่สมัยวัยรุ่นก็ฟังเพลงนี้แหละครับ สาธิต ทองจันทร์ มักหมอลำก็ย้อนสาธิตนี่แหละครับ บ่มีงานหยังดอกครับ ก็คือมาทดสอบครับ เครื่องเสียงล่ะ เพื่อเตรียมออกงานครับ ก็กลางเว็น ตอนกลางวันนะก็ไปทดสอบแล้วครับ ตามคลิปไปแล้วที่ผ่านมาเด้อครับ อยู่เขื่อนลำเซบกครับ กลางคืนมาก็เลยว่ามาเบิ่งว่าระบบไฟ ระบบแสงสีนี่สิปรับปรุงหม่องใดแน่ครับ กับทีมงานก็สิปรับปรุงนะครับ นอกจากสิฟังเสียงแล้วก็มาเบิ่ง คุยกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังขึ้นแน่ เพิ่นสิปรับหม่องใดแน่เนาะ สนใจก็บอกเด้อครับ ทักมาโทรมานะครับ ไอ้ที่คลิปก้อนๆนะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์ครับ เฮ็ดอยู่ข้างหน้ารถนะครับ ข้างรถนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรครับผม 090 896 1517 นะครับ 090 896 1517 นะครับ ช่างอาจครับ องอาจชัยผาเด้อครับ คันสนใจติดต่องานก็ตามเบอร์โทรนะครับ นะ ทางรถนะครับ เห็นบ่ครับ ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้ครับผม เมื่อกี้นี่โฆษณาเขา อยากข้ามโฆษณาไปเนาะครับเนาะ ติดต่อ การทดสอบเครื่องเสียงนะครับ รถแห่นะครับ ส.เจริญซาวด์นะครับ รถแห่ของช่างอาจนะครับ องอาจชัยผานะครับ อยู่ที่บ้านโอดนะครับ ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม นอกจากนี้ยังมีดนตรี หมอลำครับผม มีภาพยนตร์นะครับ ให้บริการนะครับ ผู้ที่สนใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคนทุกท่านครับ ครับ ดูทีมงานครับผม กำลังย่างหมูกัน กินย่างไส้หมูย่างนั่นย่างนี่ครับ ฮัลโหล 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 มาเบิ่งนะครับ นี่ อาหารมื้อนี้ครับ ย่างไส้ว่าซั่นครับ นี่โดยช่างเชฟใหญ่ประจำทีมงานนะครับนี่ เชฟวางว่าซั่น โอ้ย เด้อครับ มาเด้อ มาเด้อครับ งาน มาทดสอบเครื่องเสียงเลยครับ บ้านนาดีครับ เนี่ย ย่างไส้หมูเพิ่นว่า ครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาทดสอบเครื่องเสียงเด้อครับ เครื่องเสียง ส.เจริญซาวด์ครับ บัด